Toyota Camry นะครับ สต็อก Toyota Camry ที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับ มีตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า G นะครับ มีปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะฮะจะภายในสีเบจหรือว่าจะภายในสีส้มหรือสีอิฐนะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถไมล์น้อยสุด แปดหมื่น โล ไมล์เยอะสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Toyota Camry นะครับ สต็อก Toyota Camry ที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับ มีตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ สองจุด ห้า G นะครับ มีปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะฮะจะภายในสีเบจหรือว่าจะภายในสีส้มหรือสีอิฐนะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า